สวัสดีครับ บทที่สองนะครับยังอยู่ที่บทที่สองอยู่เลยนะฮะกฎของความเป็นเจ้าของนะครับ เราพูดถึงหน่วยที่หนึ่งนะครับ เรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ ก็จะมีประเด็นที่เราได้พูดถึงกันไปแล้วนะฮะทั้งในเรื่องของลิขสิทธิ์ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เรื่องของ Creative Commons นะครับ แล้วก็เรื่องของสัญญาอนุญาตแบบอื่นๆนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับเป็นน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับในประเด็นเนี่ยกับเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ เราจะพูดถึงสิ่งที่เรียกกันว่า Public Domain นะครับ ซึ่งผมก็ได้เคยพูดถึงชื่อนี้คำนี้กันมาก่อนหน้านี้หลายครั้งแล้วนะครับ ว่าเออถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น Public Domain นะมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวเรื่องของพรบลิขสิทธิ์หรือว่าตัว Creative Commons หรือว่าสัญญาอนุญาตแบบต่างๆ ที่ได้พูดถึงมานะครับ ทีนี้ประเด็นคือแล้ว Public Domain คืออะไรนะครับ เราพูดถึง Public Domain อยู่บ่อยครั้งเนี่ยนะครับ ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ มันมีไว้ใช้ทำอะไรกันแน่นะครับ Public Domain นะครับ หมายถึงสิ่งที่อยู่ในขอบเขตที่เป็นสาธารณะนะครับ นักวิชานักวิชาการบางคนเนี่ยนะครับจะใช้คำว่าสมบัติสาธารณะนะครับ ซึ่งมันก็หมายถึงสิ่งเดียวกันนี่แหละนะครับ การใช้งานสิ่งที่เป็น Public Domain เนี่ยนะครับไม่ถูกจำกัดการใช้งานตามกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับ คือเราไม่ต้องขออนุญาตจากใครเลยนะครับ แล้วก็มันไม่เสียค่าใช้จ่ายในการใช้ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าผู้ใช้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ได้โดยเสรีเลยนะครับ ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยนะครับ บางงานเนี่ยนะครับที่เป็น Public Domain เนี่ยเขาอาจจะมีการบอกไว้อยู่แล้วว่าเนี่ยงานชิ้นนี้นะเป็น Public Domain นะหมายความว่าถ้าเราเห็นแบบนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ทันทีนะครับ หรือว่าอาจจะมีสัญลักษณ์นะครับเพื่อที่จะบอกว่าสิ่งนี้เป็น Public Domain นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างในรูปที่ยกมาให้ดูเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของจริงๆเป็นของ Creative Commons นี่แหละนะครับ แต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ทำขึ้นมาเพื่อบอกว่างานหรือผลงานชิ้นนี้เป็น Public Domain โดยเฉพาะ Public Domain เนี่ยนะครับอาจจะแบ่งได้เป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง สิ่งที่ไม่เป็นงานลิขสิทธิ์ หมายความว่าอะไรที่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่กฎหมายลิขสิทธิ์คุ้มครองเนี่ยนะครับ ก็อาจจะนับเป็น Public Domain ได้นะครับ สอง งานที่เจ้าของลิขสิทธิ์ได้สละลิขสิทธิ์แล้วนะครับ ก็หมายความว่าอาจจะมีเจ้าของอยู่นะครับถ้ามีถ้าเป็นงานผลงานสร้างสรรค์แล้วมีเจ้าของมีคนสร้างมันขึ้นมา แน่นอนว่าลิขสิทธิ์เนี่ยคุ้มครองนับตั้งแต่ณเวลาที่สร้างขึ้นมาใช่ไหมครับแต่อาจจะเป็นงานที่เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยคิดว่าโอเค ไม่ได้อยากให้เป็นของตัวเองแล้วนะครับก็ทำการสละลิขสิทธิ์ด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะครับดังนั้นงานชิ้นนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมีการสละแล้วก็จะไม่ได้เป็น Public เอ่อก็จะไม่ได้เป็นงานที่มีลิขสิทธิ์อีกต่อไป มันก็จะกลายเป็น Public Domain โดยทันทีนะครับ อันที่สาม อันนี้เราอาจจะเห็นได้บ่อยมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราไปสืบค้นข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยไป ดาวน์โหลดข้อมูลไปดาวน์โหลดพวกไฟล์เอกสารอะไรต่างๆ มาที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตที่เราอยากจะเอามาใช้โดยที่ไม่กังวลเรื่อง ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นงานในลักษณะนี้นะครับก็คืองานที่สิ้นอายุการคุ้มครองลิขสิทธิ์แล้ว นั่นหมายความว่างานชิ้นนั้นเนี่ยนะครับมันเกิดมีผู้สร้างขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็มีการคุ้มครองตามตามกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็มีระยะเวลาในการคุ้มครองต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งสิ้นสุดระยะเวลาในการที่กฎหมายลิขสิทธิ์ตัวนั้นเนี่ยคุ้มครองนะมันก็เลยหลุดออกจากการคุ้มครองลิขสิทธิ์แล้วก็กลายเป็น Public Domain ให้เราสามารถเอามาใช้ได้แบบสาธารณะแบบฟรีนั่นเองนะครับทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะครับของ Public Domain นะครับที่เราเอามาพูดถึงกันนะครับผมพยายามคัดมาเฉพาะอันที่หลายๆ คนน่าจะพอนึกภาพออกนะครับอันแรกนะครับ Winnie the Pooh นะครับมีอยู่คลิปหนึ่งเราเคยพูดถึงเรื่องที่ว่าพี่จีนเขาไม่ปลื้มใช่ไหมครับเรื่องที่เรามีคำว่าหมีพูหรืออะไรแบบนั้นอยู่ในอยู่ในคอนเทนต์ในประเทศจีนนะอันนี้ก็หมีพูอันเดียวกันนี่แหละนะครับ Winnie the Pooh เนี่ยนะครับมันเป็นดั้งเดิมเนี่ยนะครับมันเป็นนิยายนะครับเป็นหนังสือนิยายสำหรับเด็กนะครับถูกประพันธ์ขึ้นโดย เอ เอ Milne นะครับแล้วก็มีการวาดภาพประกอบในหนังสือเล่มนั้นนะครับโดยภาพประกอบเนี่ยวาดโดย อี เอช Shepherd นะครับ Winnie the Pooh เนี่ยนะครับที่ฉบับที่เป็นเวอร์ชันนิยายแล้วก็มีภาพประกอบตัวนี้นะครับได้กลายเป็น Public Domain มาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปีคศ สองพันยี่สิบสอง นะครับเราจะได้เห็น Winnie the Pooh ในเวอร์ชันนี้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับที่เราคุ้นตากันก็คือเวอร์ชันที่เป็นของดิสนีย์นะครับที่ดิสนีย์เนี่ยเอามาทำเป็นการ์ตูนนะฮะแล้วก็เอามาทำเป็นสินค้าเป็นของที่ระลึกเป็นอ่า collab กับ product ต่างๆ มากมายนะครับที่เราเห็นเป็นน้องหมีพูตัวสีเหลืองใส่เสื้อสีแดงเนี่ยนะครับตัวที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยนะครับเวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันที่ดิสนีย์เนี่ยออกแบบขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวหมีพูหรือว่าตัวตัวละครอื่นๆ ที่อยู่ภายในเรื่อง Winnie the Pooh เวอร์ชันของดิสนีย์เนี่ยนะครับเป็นการดีไซน์ของดิสนีย์เองเนี่ยเวอร์ชันพวกนี้ยังมีลิขสิทธิ์อยู่นะครับตัวที่เป็น Public Domain ที่เราจะมาใช้ได้เนี่ยก็คือเวอร์ชัน original จริงๆ ที่เป็นเวอร์ชันนิยายของ เอ เอ Milne แล้วก็วาดภาพประกอบโดย อี เอช Shepherd เท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราจะเอามาใช้เนี่ยนะครับเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับการอ้างอิงหรือทำให้เกี่ยวข้องกับ Winnie the Pooh เวอร์ชัน Disney นะครับ เช่น ยกตัวอย่างเช่น เราดูในภาพนะครับ มีภาพยนตร์นะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับกลายเป็น Public Domain ปุ๊บ เอามาสร้างเป็นหนังกันเลยนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Winnie the Pooh นะครับ Blood and Honey โอ้โห มันไม่ใช่ Winnie the Pooh แบบที่ทุกๆ คนรู้จักกันนะมันเป็นเวอร์ชั่นที่ตีความใหม่เป็นหนังแนวสยองขวัญนะครับ ก็อาจจะดูโหดๆสำหรับน้องๆไปนิดนึงนะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าพอมันกลายเป็น Public Domain แล้วเนี่ยนะครับ ใครก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับ ขอให้จับมาเฉพาะเวอร์ชั่นที่เป็นหนังสือนิยาย แล้วก็วาดภาพประกอบตัวนั้นเท่านั้นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ Winnie the Pooh นะครับ ต่อไปครับผมเป็นเรื่องของอันนี้ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เราน่าจะคุ้นเคยกันมากๆเลยนะครับ ก็คือ Mickey Mouse นะครับ Mickey Mouse เนี่ยนะครับกลายเป็น Public Domain เมื่อไม่นานนี้เองนะครับ ต้นปีนี้เองนะครับ หนึ่ง มกราคมปีคศ สอง พันยี่สิบสี่ ทีนี้หลายคนก็อาจจะเห็นจากข่าวแล้วว่า Mickey Mouse นะครับกลายเป็น Public Domain แล้วใครๆก็มาใช้ได้อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะครับเป็นเฉพาะเวอร์ชั่นแรกสุดเท่านั้นนะครับ Mickey Mouse เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์การ์ตูนชื่อว่า Steamboat Willie นะครับในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับก็คือนับจากตรงนั้นมานั่นเองนะครับทีนี้การคุ้มครองอายุของ Mickey Mouse เนี่ยนะครับยาวนานขนาดไหนลองดูนะครับกฎหมายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า นะครับก็คือเป็นกฎหมายที่เกิดขึ้นมาก่อนมิกกี้เมาส์เกิดเนี่ยนะครับเขาขยายเวลาเป็น ห้าสิบหก ปีนะครับก็คือเราจะมิกกี้อ่ามิกกี้เมาส์ตัวแรกเนี่ยนะครับควรจะหมดกลายเป็น Public Domain เนี่ยในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับทีนี้ในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับอันนี้เราพูดถึงกฎหมายในสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้มีการแก้กฎหมายนะครับเพื่อขยายเวลานะครับการหมดอายุของลิขสิทธิ์เนี่ยเป็น เจ็ดสิบห้า ปี ดังนั้นมิกกี้เมาส์ใน Steamboat Willie เนี่ยนะครับก็ยืดอายุออกมาอีกนะครับกลายมาเป็นหมดปี สองพันสาม นะฮะปรากฏว่าก่อนจะถึงปี สองพันสาม นะฮะปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับมีการแก้กฎหมายอีกแล้วนะครับคราวนี้ขยายเวลาเปลี่ยนขยายเวลาเป็น เก้าสิบห้า ปีนะครับดังนั้น Mickey Mouse เนี่ยนะครับเวอร์ชัน Steamboat Willie เนี่ยนะครับก็จะหมดนะฮะหมดลิขสิทธิ์ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งก็เราก็จะได้เห็นกันแล้วว่ามันเพิ่งหมดไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับพอขึ้นปี หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นี่กลายเป็น Public Domain ไปแล้วนะฮะก็หมายความว่า Mickey Mouse เวอร์ชันที่เราเป็นภาพจำในปัจจุบันเนาะที่ว่าเป็นตัวละครที่เป็นการ์ตูนสีนะฮะมีกางเกงสีแดงๆอะไรแนวๆนี้สวมถุงมือสังเกตดูนะในรูปเวอร์ชัน Steamboat Willie คือเวอร์ชันแรกสุดเนี่ย Mickey Mouse ไม่ได้สวมถุงมือนะฮะนอกจากนี้นะครับลองสังเกตดูนะฮะพอ Mickey Mouse เวอร์ชัน Steamboat Willie กลายเป็น Public Domain ปุ๊บนะครับมีกิมมิคเล็กๆนะฮะช่อง เอช บี โอ นะครับ เอช บี โอ นี่เป็นคนละค่ายกับ Disney นะครับเขาท้าทายเลยครับโดยการเอาตัวละคร Mickey Mouse เวอร์ชัน Steamboat Willie เนี่ยมาออกรายการนะครับมาออกรายการใน channel ของ เอช บี โอ เลยนะครับว่าดูซิว่า Disney จะทำยังไงนะฮะมันก็เป็นการเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะฮะว่าเนี่ยเป็น Public Domain แล้วนะเราพูดถึง Winnie the Pooh เราพูดถึง Mickey Mouse นะครับรู้ไหมครับว่าตัวละครคลาสสิกอีกหลายตัวนะครับกำลังจะกลายเป็น Public Domain ในเร็วๆนี้นะครับมีอีกหลายตัวเลยนะฮะซูเปอร์แมนรู้จักใช่ไหมครับแบทแมนนะครับ Snow White แล้วก็ตัวละครดั้งเดิมของค่าย Looney Tunes ทั้งหลายเนี่ยนะครับกำลังจะกลายเป็น Public Domain ในช่วงปีคศ สองพันสามสิบเอ็ด ถึง สองพันสามสิบห้า เช่นกันนะครับก็เรามารอดูกันนะครับว่าพอกลายเป็นแบบนั้นไปแล้วเนี่ยตัวละคร character ของซูเปอร์ฮีโร่ที่ดังๆ อย่างเช่นซูเปอร์แมนแบทแมนเนี่ยที่เราชอบชื่นชอบกันเนี่ยจะเอามาถูกทำเป็นอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะครับเรามาดูตัวอย่างของเนื้อหาที่เป็น Public Domain ที่เราน่าจะเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับอันนี้เป็นแหล่งข้อมูลนะครับคือถ้าพูดถึง Public Domain เนี่ยมันมันมันคืองานสร้างสรรค์เนาะงานสร้างสรรค์ก็มีหลายแบบ อันนี้ผมยกมาเฉพาะคอนเทนต์ที่เป็นหนังสือนะครับแต่เป็นหนังสือ อีบุ๊กนะฮะ เว็บไซต์นี้ชื่อว่า Project Gutenberg นะครับ Project Gutenberg เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่รวมเอา อีบุ๊กนะฮะที่เป็น Public Domain จำนวนมหาศาลเลยนะครับไว้ที่นี่นะครับเว็บไซต์ของ Project Gutenberg เนี่ยนะครับก็ได้เอาวรรณกรรมเหล่านี้เนี่ยนะครับรวมไปถึงพวกเอกสารต่างๆ ที่หมดอายุแล้วกลายเป็น Public Domain แล้วเนี่ยเอามาทำเป็น e-book ครับใน format ของอาถ้าตอนนี้ก็จะมี EPUB นะฮะที่เป็นเป็น format แบบเปิดนะครับแล้วก็มีเวอร์ชันที่เป็น Mobi นะครับของเอาไปใช้เปิดใน Amazon Kindle ได้นะครับเราก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดอีบุ๊กเหล่านี้นะครับมาอ่านมาศึกษาได้ฟรีนะครับโดยที่ไม่มีใครจะมามีปัญหากับเรื่องลิขสิทธิ์กับเราแน่นอนนะครับเอาละครับก็คงสิ้นสุดกันเพียงเท่านี้นะครับเราพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์กันมาอย่างยาวนานแล้วแล้วเราก็มาปิดท้ายด้วยสิ่งที่เป็น Public Domain ที่เราสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ฟรีนะครับก็ขอให้เนื้อหาที่พูดถึงมาทั้งหมดนี้นะครับเป็นประโยชน์ในการเอาเนื้อหาเอางานสร้างสรรค์ของผู้อื่นไปใช้นะครับโดยที่ไม่ขัดต่อกฎหมายนะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ